สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการข่าว สามร้อยหกสิบ องศาคณะแพทย์ กับกระผมนายวัสยุทธคงจันทร์ นักประชาสัมพันธ์จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ สำหรับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ และสำหรับในเดือนธันวาคมนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ประเดิมข่าวแรกในเดือนธันวาคมกับการอบรมดีๆที่แม้แต่บุคลากรจากภายนอกคณะแพทยศาสตร์ยังต้องมารับฟังความรู้และสาระจากผู้เชี่ยวชาญของคณะแพทยศาสตร์ของเราครับ วันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องกิติลิ่มอภิชาติมีการอบรมให้แก่หน่วยงานจากภายนอกกว่า ห้าสิบ คนในหัวข้อเรื่องการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเทคนิค ห้าส โดยวิทยากรกิตติมศักดิ์จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งการอบรมก็ผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยดีและได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้เข้าร่วมอบรม แม้บุคลากรคณะแพทย์ของเราเนี่ยมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ เก่งอย่างเดียวไม่พอยังนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้และนำไปแบ่งปันให้แก่บุคคลภายนอกองค์กรอีกด้วยแม้มีจิตใจแบ่งปันเพื่อส่วนรวมอย่างนี้เอาใจไปเลยครับ และนอกจากจะมีการจัดประชุมวิชาการภายในคณะแล้วคณะแพทยศาสตร์ของเรายังมีการจัดประชุมภายนอกที่เรียกได้ว่าเป็นการประชุมที่ใหญ่ระดับนานาชาติอีกด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นการประชุมอะไรนั้นติดตามชมได้ไปพร้อมๆกันเลยครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติ Third Asia Pacific Joint Conference on Problem-Based Learning ในวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมภูเก็ต เกรสแลนด์ รีสอร์ท แอนด์ สปา จังหวัดภูเก็ต โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจ การพัฒนาการด้านการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ Problem Based Learning สำหรับบุคลากรทางการศึกษาทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิก พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน วิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ
มันเป็นการประชุมทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนที่เรียกว่าเป็น problem based learning หรือว่าการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ในในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมาใช้ก็ประมาณผมว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ในอาเซียนก็เหมือนกัน เพราะก็ช่วงนั้นก็จะมีการตื่นตัวกันมาก นั้นก็จะเห็นว่ามีการใช้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในเอเชียแปซิฟิกและในในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ที่จะใช้กันมากก็จะเป็นมาเลเซียนะครับ แล้วก็ไทย สิงคโปร์นะครับ อันนี้ที่จะที่จะใช้กันเยอะ ตอนนี้ที่เริ่ม บูมมามากในระยะหลังก็คือที่ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลี แล้วก็จีนครับ คณะแพทย์นี่คณะแพทยศาสตร์ได้นำ พี บี แอล มาใช้ ปีหน้าจะครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่ใช้จนจนตอนนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของของมอ นะครับว่าคณะแพทย์เนี่ยเป็นแห่งหนึ่งที่ ใช้การเรียนการสอนแบบ Problem Based Learning มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่าโลกเนี่ยจะเปลี่ยนเร็วมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสอนให้นักศึกษาเรียนแบบเก่าอยู่เนี่ย คือเขาจะ ในอนาคตเนี่ยมันจะมีปัญหา เพราะว่าความรู้เนี่ยมันมาเร็วมากนะคะ มีเร็วมาก ถ้าเขาไม่รู้จักเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ไม่รู้จักคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองเนี่ยเขาก็ ไม่สามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้หรือเรียนรู้ไปตลอดต่อเนื่องได้ ดูผลผลิตของเราเนี่ย ที่เราสอน พี บี แอล มาตลอดเนี่ยอย่างเรื่องของการดูจากการสอบแล้วกันนะคะ การสอบของ National License Exam เนี่ยนะของเราก็สอบผ่านได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตรงอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการคิดกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งตรงนี้บางครั้งมันก็วัดยากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไปดูผลสัมฤทธิ์ถ้าเกิดว่าจะดูอะไรถ้าเป็นรูปธรรมก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการสอบนะคะซึ่งของเราก็ได้ดีนะคะแปลว่าแปลว่าการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยก็ทำให้นักเรียนสัมฤทธิ์ผลได้ ดีเช่นกัน
และการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาก็เป็นอีกหนึ่งพันธกิจสำคัญที่คณะแพทยศาสตร์ของเรามุ่งมั่นพัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้ปัญหาเป็นฐานในการเรียนรู้ก็ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจนได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมระดับนานาชาติในครั้งนี้ครับ และในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับมีทีมแพทย์จากต่างประเทศมาเข้ารับการอบรมจากอาจารย์แพทย์ของเรานะครับ ซึ่งทีมแพทย์กลุ่มนี้จะมาจากประเทศใดนั้นเชิญติดตามชมได้พร้อมๆกันเลยครับ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทีมศัลยแพทย์จากโรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยชั้นนำในเกาหลีใต้ อาทิ Hallym University Hospital Inje University Park Hospital Keimyung University Hospital และ Busan National University Hospital เข้ารับการอบรมการศัลยกรรมหลอดเลือดจากทีมศัลยแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำโดยนายแพทย์บุญประสิทธิ์กฤษประชาร่วมบรรยายและอบรมสาธิตวิธีการผ่าตัดหลอดเลือดในห้องปฏิบัติการโดยใช้เครื่องมือจำลอง ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์ของเรานะครับที่มีอาจารย์แพทย์เก่งๆมือหนึ่งที่นอกจากจะดูแลรักษาคนไข้แล้วยังสามารถอบรมความรู้ให้แก่นักศึกษาและทีมแพทย์จากทั้งในและต่างประเทศได้อีกด้วยครับ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีคณะกรรมการมาตรวจเยี่ยมและประเมินคณะแพทยศาสตร์ของเราด้วยนะครับ แต่จะมาตรวจเยี่ยมและประเมินในเรื่องอะไรนั้นติดตามชมพร้อมกันได้ในข่าวนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการตรวจประเมินหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตนำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์อัครผลประธานคณะกรรมการเข้าตรวจประเมินหลักสูตรของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตามเกณฑ์ ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี หรือ World Federation for Medical Education ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการประเมินหลักสูตรแพทยศาสตร์ทั่วโลกซึ่งคณะแพทยศาสตร์มอ ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าโรงเรียนแพทย์นำร่องของประเทศไทยที่เข้ารับการตรวจประเมินมาตรฐาน ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี จากผลการประเมินตนเองของคณะแพทยศาสตร์ของเรานั้นพบว่าเราสามารถผ่านเกณฑ์ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ข้อจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อซึ่งจากผลการประเมินในระดับนี้เชื่อได้เลยว่าคณะแพทยศาสตร์ของเราจะสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี ได้อย่างแน่นอนครับ และเมื่อไม่กี่วันมานี้ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศมาบรรยายอบรมให้ชาวคณะแพทยศาสตร์ของเราได้ฟังกันครับ สำหรับผู้ใหญ่ท่านนี้จะเป็นใครและจะอบรมบรรยายในเรื่องอะไรเชิญติดตามชมพร้อมกันได้ในข่าวนี้ครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเฉลิมพระบารมี ชั้น สิบสอง ซี ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ให้เกียรติเป็นวิทยากรกิตติมศักดิ์ในการบรรยายอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่ออนาคตคณะแพทยศาสตร์รุ่นที่สองในหัวข้อมาลาพาเพลินโดยมีบุคลากรคณะแพทยศาสตร์เข้ารับการอบรมกว่า สองร้อย คน และนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งของชาวคณะแพทยศาสตร์นะครับที่ได้มีโอกาสในการรับฟังการบรรยายและแนวคิดดีๆจากท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลครับ ครับและเช่นเคยในทุกๆเดือนคณะแพทยศาสตร์ของเราก็มีการจัดกิจกรรมเวทีสุขภาพครับ สำหรับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เวทีสุขภาพจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับหัวข้ออะไรบ้างนั้นเชิญติดตามชมได้พร้อมๆกันเลยครับ กิจกรรมเวทีสุขภาพ วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการเสวนาเรื่องการดูแลคุณพ่อผู้สูงอายุ โดยนายแพทย์กันทีอนันตพงศ์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ และในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการเสวนาเรื่องแย่แล้วเรากำลังจะเป็นที่หนึ่งในโลก โดยอาจารย์นายแพทย์โกเมศทองขาว และทีมรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุจราจร หอผู้ป่วยอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ครับ และก่อนจากกันในวันนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยรายนามผู้บริจาคเงินให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ สำหรับวันนี้กระผมและทีมงานรายการข่าว สามร้อยหกสิบ องศาคณะแพทย์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ครับ